สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่วิดีโอการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับ ประจำวันที่ 21 นะครับ มิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้นะครับทองคำเนี่ยได้เปิดตัวมานะครับ ราคาขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ 600 กว่าจุดเนาะราคาขยับขึ้นไปนะครับ เมื่อวานเนี่ยราคา sideway นะครับทั้งวันเลยนะครับ มาดูกันว่าวันนี้นะครับเขานะครับจะทำรูปแบบไหนบ้างนะครับ โดยวิดีโอการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ จะใช้ indicator นะครับมาช่วยวิเคราะห์แนวโน้มนะครับ บอกทิศทางราคาที่เขาอาจจะเดินทางไปได้นั่นเอง กราฟนะครับเริ่มจาก EMA บ้างนะครับ EMA เนี่ยมีการรวมเส้นกันนะครับ รวมเส้นกันแบบนี้เนี่ยหมายความว่าโอกาสที่เขานะครับจะ sideway เนี่ยออกข้างเนี่ยจะค่อนข้างสูงมาก เพราะว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้เลือกทิศทางนั่นเอง หากดูที่ D1 นะครับจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเขาปิดเป็นแท่ง doji นะครับ เป็นแท่ง doji แสดงว่าหลังจากนี้นะครับ ถ้าเขาได้เลือกทางก็อาจจะได้เดินทางไกลนั่นเอง มาดูส่วนของ Sto บ้างนะครับ Sto เนี่ยมีการแกว่งตัวเป็นรอบเนาะตั้งแต่เมื่อวานละนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็มีทิศทางแนวโน้มที่จะ sideway ออกข้าง และก็ sideway down ลงมานิดนึงนั่นเองนะครับ ซึ่งดูจากเทรนของกราฟแล้วก็ sideway down ลงมานะครับ ดูจาก MACD นะครับ มีโมเมนตัมที่น้อยมากๆนะครับ บ่งบอกว่า sideway ออกข้างนะครับ โดยหากเอา indicator นะครับมาประกอบร่วมกันแล้ว ราคาทองคำตอนนี้นะครับ จะ sideway นะครับออกข้างซะมากกว่านะครับ ส่วนจะ sideway อยู่นานแค่ไหนนั้นนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ รอเขาหลุดเนาะในการเลือกทางอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะไปยังไง ใครที่มีออเดอร์ buy sell นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ในจังหวะนี้เนี่ยโอกาสนะครับที่ราคาจะวิ่งนะครับ ขึ้นไปแก้ให้นะครับ ก็จะมีค่อนข้างสูงนะครับอันนี้คือทองคำประจำวันนี้นะครับผม